อ่า กราบสวัสดี เพื่อนๆทั้งหลาย วันนี้มาบิน Sportster ครับ ปีกก็ ความยาวก็หนึ่งเมตร ลำตัวก็น่าจะประมาณอ่าเจ็ดสิบเซน อันเจ็ดสิบห้าเซน ก็จะปีกจะใช้ของ เค ดี เอส แล้วก็ มาเอาอ่า servo ก็ของใช้ของ อี แม็ก เฟืองเหล็ก อนาล็อก แล้วก็แบตเตอรี่ก็เป็นของ บี ที สองพันหก มิลลิแอม มอเตอร์ก็เป็นของ เอ บี ซี อ่า สองสองหนึ่งเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เค วี ไดแปดบิต หก ใช้คู่กับรีโมท Futaba พี แปด เอฟ จี ครับ นี่ก็มาลองบินดู สถานที่มันไม่ดีครับ สถานที่เรามารอบๆ มองรอบๆ อ่า ก็คือหญ้าเยอะ ใส่ล้อบินก็ไม่ค่อย ลงไม่ค่อยดี ล้อมันคอยจะพับ งั้นลองมาบินดู ก่อนอื่นก็ เปิดรีโมทฮะ เปิดรีโมททุกครั้งก็คือเราตัด โฮด้วย เผื่อเราไปโดน สวงสวิตช์ คันเร่ง ยังรู้แรงเข้าปากนี่ก่อนครับ เอายังถ่ายยัง ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่นานละ
อ่า อ่า อันนี้ก็ เดี๋ยวก่อนถ่ายเข้าปากก่อน
เอาใหม่ไหม
ไม่ต้อง ถ่ายต่อเนื่องมาเลย สดๆและไม่มีการตัดต่อ ก็มาลองบินดูครับ เปิดรีโมทแล้วเนาะ อันนี้เราก็ มาเสียบขั้วแบตเตอรี่ครับ อ่า ขวด ว่าขวด ไม่ใช่ขวดสิ อ่า ขั้ว เสียบให้ถูก <coughs> ถ้าไม่ถูกมันก็ไม่เข้าครับ เนาะ ก็รอฟังเสียง เสียงเพราะดีนะ สปีดตัวนี้ อ่า โอเค ใส่เสร็จปิดฝา ฝาเป็นแม่เหล็กครับ อันนี้ไม่มีล้อก็คือบินแบบ ธรรมชาติ อันนี้บินเราบินจะลอง บินก็ไม่มีล้อก็ต้องจับอย่างเงี้ยเนาะ อ่า จับอย่างเงี้ย จับ จับให้มันได้ น้ำหนักพอดี ดูให้มันหนักหัวนิดๆก็ได้ จับตรงไหนก็ได้ แล้วแต่ถนัด เชิดหัว สี่สิบห้า องศา ครับ แล้วก็ดู ขึ้นไป ปล่อยไปลาไป แล้วบินกลับมาครับไกลๆมากเดี๋ยวกล้องมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวมาดราม่ากันที่หลังอีกพอทำไมบินไกลจัง อ่าโลพัสเบาๆครับ นิ่งๆครับ เป็นสวยงามครับ บินสวยงาม ครับเบาๆ ถ้าบินแบบนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณสิบสิบกว่านาทีครับ สิบกว่านาทีได้ บิน เบา กล้องอาจจะมืดนิดหน่อยนะครับ อันนี้นี่หมดแล้วก็คือบินมาปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือไป ยาวนะครับยาวเลยอ่ะคือแบบยาวเลยอ่ะ ไกลแล้วด้วย มองไม่เห็น จับก่อนครับ พอทิมได้ที่มันก็บินได้ ไม่เหนื่อย ครับเกียวสองรอบครับเกียวสองรอบเบาๆแล้วก็เขาเรียกอะไรรถ แล้วก็อัพ พุ่งมาแล้วก็อัพ นิ่งๆครับนิ่งๆ ครับนิ่งๆ โอ้ย มองไม่ใกล้ครับ ไหวก็ได้ช้าก็ได้ครับ อันนี้ลองไปดูครับ ตั้งลำ ตั้งลำแล้วกดร้อยเลยครับ ขึ้นครับเกียวสองรอบแล้วก็ อัพลงมา แล้วก็ส่งครับส่ง ขึ้น สองรอบ อัพลงมา แล้วก็ส่งครับ อันนี้เวลาลงก็เดี๋ยวลองลงดูดิ มันจะลงง่ายป่ะเอ่ยไม่มีล้อ ไม่มีล้อจะลงง่ายหรือเปล่า น่าจะแรงไปครับเนี่ย น่าจะแรงไปเอาใหม่ครับ ผมกลับมาใหม่ต้องรับไม่ได้ครับ รับไม่ได้เสียชื่อเลยเนาะ ตามลมมาด้วยเนาะ ต้องตามลมมาด้วยแรงเลยครับเอาใหม่ มันมันน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนต้อง เล่นเหมือน สาม ดีไหมครับ โอ้โหตีกระแทกครับ ขอจบคลิปครับรับไม่ได้ครับ จบคลิปครับ